จะไม่ยากอะไร ไม่ต้องพูดก็ได้ไหม ว่า ไม่ใช่ทางไม่เอา นะ รัก พูดก็มันอายทุกครั้ง งั้นขอเธอแค่ฟังฉัน ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว อยู่ใกล้ฉันช่วยกันช่วยอายเห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมี ใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มก็ได้ ขอแค่นั้น อย่าแกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงอย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายฉันหน่อย อยากพูดคำซึ้งๆก็พูดมาจะรอฟังคำหวานหวานฉันน่าเบื่อนะ รักเพราะมันอายทุกครั้ง ไม่ต้องพูดเลยความฉัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหว อยู่ใกล้เธอฉันเขินและอายทุกครั้งที่เจอ ไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหมแต่ไม่ปล่อยเบอร์ไม่ได้แกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงไม่ได้แกล้งใจร้ายมันแค่เขินอายนิดหน่อย
สวัสดีครับนะคร
สวัสดีครับ
วันนี้ใครซ้อมบ้างกัน ใครซ้อมบ้าง
ยกมือหน่อย เธอทำได้ดีนะขอบคุณมากฮะขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับผม
ใจเต้นเลยนะ
ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว ก็เขินก็อายให้เห็นทุกครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มได้ไหม ขอแค่นั้น อย่าแกล้งใจดำ แก้มก็แดงอย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายฉันหน่อย
ส่งเสียงด้วยให้กับเอิร์ธมิกครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับสวัสดีครับมิกครับ
สวัสดีครับพี่จี
พี่ขออนุญาตขยับไปฝั่งนู้นนะเอิร์ธมิกครับเจอกันอีกแล้วฮะโอ้โห
โอเค
หล่อไหม น่ารักไหมฮะ สุดยอดมากอ่ะคนจีนครับช่วยปุ๋ยช่วยช่วยปุ๋ยช่วย
ช่วย
สุดยอดนะครับผมวันนี้ก็
ครับ
รู้สึกยินดีนะที่ได้พบกับเอิร์ธมิกอีกแล้วว่า
โอ้ยดีใจเหมือนกันฮะ
ดีใจดีใจดีใจตามธรรมเนียมเลยเวลาเจอเอิร์ธมิกทุกครั้งเราก็จะต้องทักทายแบบ360องศาไหมเอามุมนี้ก่อนเลย
ครับผม ได้ สวัสดีฮะ
เย้
Hi
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครบทุกทิศครบทุกทาง
สวัสดีจ้า
สุดยอดมากๆแต่จริงๆเอิร์ธกับมิกนี่ก็เหมือนวิตามิน A เหมือนกันนะคือ
ทำไมฮะ
มองแล้วดูดีแต่สายตา
ว้าว
สุดยอดเลย
อย่างนั้นเลย
จริงๆนะครับผมนะ
ขอบคุณนะ
หวานเจี๊ยบเลยเอางี้ดีกว่าโหเอิร์ธมิกฮะในเมื่อมาร่วมกิจกรรมกับ
ครับ
Unilever กับ Tops ทั้งทีวันนี้เนี่ยเราก็มีเกมให้ทั้งสองคนมาร่วมสนุกกัน
ได้สิ
ได้นะคือแต่จริงๆแล้วของขวัญสุดพิเศษยังไม่หมด
ได้
ครับ
เดี๋ยวตอน